สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับทั้งพี่น้องทั้งไทยและทั้งสปป.ลาวด้วยครับพี่น้องวันนี้มาพ้อกับบ่าววันแซ่บนัวครับผมพี่น้อง มักก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์นะครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้บ่าววันนั้นด้วยนะครับมื้อนี้บ่าววันนี้พามากินต้มพะโล้หน้ากากหมูครับพี่น้องใส่กับหมูสามชั้นนะครับบู๊ดตุ๋นแบบได้ทีเปื่อยนุ่มนวลเลยนะครับพี่น้องใส่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับพี่น้องเข้ากันดีขนาดครับผมปั้นแล้วใหม่ๆครับพี่น้องน้ำซุปทั้งนี้ครับผักกับเขาก็มีผักกาดกรอบครับพี่น้องบักแตงครับแล้วก็มีต้นหอมแล้วก็มีผักชีมานำจักหน่อยนะครับพี่น้องมีลูกโดดมานำพริกขี้หนูสวนครับพี่น้องเข้าทางนี้นิดนึงครับพี่น้อง โอ้สุดๆเลยครับพี่น้องมื้อนี้ครับเว้าหลายก็เจ็บคอครับมา กินน้ำรองคอกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้องหาข้าวหาน้ำมาได้ครับ แซ่บๆนำบ่าววันครับผม นะครับ โบ้คักขนาดนี้ครับพี่น้องจุเลยครับพี่น้องมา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  แซ่บๆนำกันครับ นี่ครับ อื้อหือ อื้อหือ ตุ๋นได้ทีนะพี่น้อง บ่หนืดเลยครับ งานนี่ฟินแน่นอนครับพี่น้องครับโอ้ สุดยอดครับ ป๊าดคักขนาดเลยครับ จุครับ จุจังไงครับ เดี๋ยว อื้อหือ อื้อหือ นี่จะเป็นสามชั้นครับพี่น้อง ใส่ส่วนยังไงครับพี่น้อง แบบนี้ มาได้ครับพี่น้องหาเขามาครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำมาวันครับ น้ำจิ้มพี่น้องใส่เข้าไปครับ ใส่น้ำซุปนิดนึงครับพี่น้อง นี่จะบอกครับพี่น้อง สามชั้นนี่หอมมากเลยพี่น้อง ป๊าดหอมแบบหอมหวนเลยนะพี่น้องนะ ตัวนี้ยังมาสู่สามชั้นครับพี่น้องสามชั้นหอมหวนตุ๋นในที่นี่หอมมากครับพี่น้องแซ่บครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับพี่น้อง แต่อันนี้ก็โอเคนะพี่น้อง พี่น้อง แซ่บครับ ใส่จริงๆเลยพี่น้อง ครับ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องลุยครับ มือเลยครับพี่น้อง ใส่ส่วนนิดหน่อยครับพี่น้อง นึ่งสาใจนี่ครับจังทีเลยครับ ใส่น้ำซุปนิดนึงครับ เพื่อพี่เพื่อน้องครับ สุดยอดครับพี่น้อง พอ ฟินครับพี่น้องเอ้ย คักขนาดครับ ใส่น้ำซุปครับพี่น้อง จักหน่อย มาครับ มาครับ สุดยอดครับพี่น้องเอ้ย มันตุ๋นอยู่ชั่วโมงครึ่งครับ ชั่วโมงครึ่งได้ที่พี่น้อง พอดีเลยครับ ป๊าด แซ่บ แซ่บแฮงครับพี่น้อง กินกับผักครับ นี่ครับ ป๊าด แซ่บนะ ตุ๋นใส่เครื่องพะโล้ครับพี่น้อง แล้วน้ำซุปเฮาปรุงแบบพะโล้เลยพี่น้อง สุดยอดครับ ฟินมากๆ ครับพี่น้องเอ้ย ฟินครับ สุดยอด จี๊ดจ๊าดขนาดครับ ถืกลูกโดดเข้าไปพี่น้อง มาครับ ฟินมากพี่น้อง โอ้ย แซ่บแฮงครับ หยุดไม่ได้ครับพี่น้อง หยุดบ่ได้แล้ว แซ่บครับ สุดยอดครับ นี่ครับ หนาๆ ครับพี่น้อง เน้นๆ นะ ป๊าด คักขนาดครับ แซ่บแฮงครับพี่น้อง สุดยอด แซ่บครับ <laughs> ฟินแฮงครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ป๊าด ป๊าด บักพริกกะเผ็ดเด้พี่น้อง มันบ่เผ็ดเด้ครับ ออกหูวี ป๊าด แซ่บแท้ครับพี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาดครับ โอ้ คักครับพี่น้อง แซ่บแฮงครับพี่น้อง ป๊าด ซื้อมากิโลครึ่งครับพี่น้อง รวมกันกับสามชั้นนะครับ โลครึ่ง น่าจะเหลืออยู่ประมาณจัก 3 ขีดครับพี่น้อง ซัดไปโลกว่าครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> โอ้ย บ่าววันขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องหลายๆ ผู้ติดตามรับชมบ่าววันนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้บ่าววันนี่ขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ